น้ำตาเทียมทำให้ไตอักเสบได้จริงหรือไม่ ไม่จริงน้ำตาเทียมไม่ได้ทำให้ไตอักเสบตามที่มีการแชร์กันในโซเชียล ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับน้ำตาเทียม น้ำตาเทียมเป็นสารที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาให้คล้ายกับส่วนประกอบของน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาตามธรรมชาติ องค์ประกอบหลักของน้ำตาเทียมคือสารเพิ่มความหนืด ซึ่งช่วยบรรเทาอาการระคายเคือง และหล่อลื่นผิวหน้าลูกตา น้ำตาเทียมถือเป็นยาหยอดตาที่ค่อนข้างปลอดภัย ทำไมน้ำตาเทียมจึงไม่ทำให้ไตอักเสบ น้ำตาเทียมถูกออกแบบมา เพื่อหยอดเข้าไปบริเวณดวงตาจะซึมเข้าเฉพาะเยื่อบุตาขาวและกระจกตาเท่านั้น เมื่อทาน้ำตาเทียมบริเวณผิวหนัง ซึ่งมีโครงสร้างแตกต่างจากเยื่อบุตา จะไม่มีการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด หรือเข้าไปในร่างกาย การทดสอบโดยการทาน้ำตาเทียมที่แขนแล้วเคาะไต เพื่อดูว่าทำให้ไตอักเสบนั้น ไม่ใช่วิธีการทดสอบที่ถูกต้อง เพราะน้ำตาเทียมไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ซึมเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนัง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าน้ำตาเทียมไม่ได้ทำให้ไตอักเสบตามที่มีการแชร์กันในโซเชียลข้อมูลดังกล่าว จึงไม่ควรแชร์ต่อควรตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่ข้อมูลต่อไป